กับ Nissan Navara 2.5 King Cab ได้เป็นตัว SL นะคะ และเลขไมล์เพียงแค่ 79,000 กิโลเท่านั้น กระจังหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แบรนด์นิสสันชัดเจนเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มีไฟ daylight ตัดหมอกมาให้ครบชุดเลยค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่งซุ้มล้อเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ แม็กใหม่ยางใหม่เลยนะคะ ไฟท้ายสวยใสด้านท้ายไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ มาพร้อมกับแม็กไลเนอร์สภาพพร้อมใช้งานเลยทีเดียวค่ะ มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ ภายในบอกเลยว่าสวยใสใหม่สะอาดที่สุดเลยรถปี22สภาพใหม่กริบเลยนะคะ หน้าจอมีมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ คอนโซลออปชั่นด้านหน้าสภาพไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ พรมเท้าและเพดานด้านบนนะคะ สภาพไม่มีริ้วรอยแม้แต่นิดเดียวเลยค่ะ แคบสามารถเปิดใช้งานได้จริงเลยนะคะ มีเบาะเสริมมาให้เรียบร้อย ห้องเครื่องสวยๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มหรือคราบน้ำมันเกียร์เลยค่ะน็อตเดิมคันเดิมแผ่นกันความร้อนสติ๊กเกอร์เม็ดอาร์ตเมครบทุกจุดแบบนี้เลยนะคะ กระบะใช้งานผ่อนเพียงแค่ 6,800 บาท ตลอดสัญญา 7 ปี 84 งวดนะคะ ออกรถเพียงแค่ 1,000 เท่านั้น ได้ฟรีประกันภัยค่าดำเนินการน้ำมันเต็มถังสไลด์ส่งฟรีกับราคาเพียงแค่ 375,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ สนใจรีบแคปหน้าจอทักหาฝ่ายขายเลยนะคะ